มาพูดถึงมาตรการช่วยเหลือที่รัฐบาลเพิ่งประกาศออกมานะคะ ก็คือจะให้เงินช่วยเหลือคนละ 5,000 บาท ติดต่อกัน 3 เดือน อุ๋ยจะมาอัปเดต3ข้อหลักๆนะว่า ลงทะเบียนได้วันไหน แล้วก็ช่องทางไหนได้บ้าง แล้วก็อาชีพไหนมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะคะ ข้อแรกเลยอุ๋ยขอพูดถึงว่าอาชีพไหนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะคะก็จะมีอาชีพฟรีแลนซ์แล้วก็อาชีพที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวนะคะ แล้วก็อาชีพอิสระ ซึ่ง ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ หรือใครที่จ่ายประกันสังคมเองตามมาตรา 40 นะคะ อันนี้เข้าข่าย ถ้าใครอยู่ในเกณฑ์ที่อุ๋ยพูดมาก็สามารถเตรียมตัวเตรียมเอกสารรอลงทะเบียนได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถลงทะเบียนได้วันไหนก็คือวันที่ 28 ก็คือวันเสาร์นี้นะคะผ่านช่องทางไหนได้บ้าง ก็คืออันดับแรกเลยสะดวกสุดก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ก็คือเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิด คาดว่าน่าจะเปิดให้บริการพร้อมๆกันก็คือในวันเสาร์ก็คือเปิดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลย แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ก็คือแบบไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือว่าไม่เข้าใจในการแบบลงทะเบียนผ่านเน็ตเล่นเน็ตไม่เป็น หรือว่าเข้าเว็บไซต์ไม่ได้เว็บไซต์ล่มนะคะ มีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถลงทะเบียนได้ ก็คือไปที่ธนาคารของรัฐมีอะไรบ้างเดี๋ยวอุ๋ยย้ำให้นะคะ ก็คือมีธอส.ออมสิน กรุงไทยนะคะ 3 ธนาคารนี้เราสามารถ walk in ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันได้ แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขอาชีพที่อุ๋ยพูดมาข้างต้นนะคะ แล้วก็เอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือบัตรประชาชน ก็คือบัตรประชาชนของเราเอง ข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลของเรา แล้วก็ข้อมูลของนายจ้าง แล้วก็เดี๋ยวนะคะ อุ๋ยจดไว้จำไม่ค่อยได้ แล้วก็แจ้งถึงความเดือดร้อนที่เราได้รับผลกระทบจาก covid-19 ณ ปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือเงินที่เราจะได้รับเนี่ยเขาจะจ่ายผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกไว้เป็นแบบเลขบัตรประชาชน แล้วก็เลข ผ่านบัญชีธนาคาร อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่ว่าเราสะดวกช่องทางไหนนะคะ ก็สามารถกรอกข้อมูลนี้ได้ แล้วก็ ถ้าใคร สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้อุ่ยแนะนำว่าให้พยายามลงผ่านเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าการที่เรา walk in ไปธนาคารไปเจอคนเยอะๆเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะไปรับเชื้อจากใครบ้าง หรือว่าบางทีเราอาจจะมีเชื้ออยู่แล้วเราอาจจะแบบไปแพร่เชื้อให้คนอื่น ซึ่งบางทีมันก็เป็นการ save เราได้นะคะ ถ้าลงทะเบียนอยู่บ้านได้ก็ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แต่ว่าถ้าบังเอิญว่าเว็บไซต์ล่มเราค่อยไปธนาคารนะคะ ขอให้แบบไปการเดินทางไปธนาคารเนี่ยขอให้มันเป็นหนทางสุดท้ายที่เราจะใช้แล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวนะอุ๋ยจะย้ำชื่อธนาคารให้อีกทีนะคะว่าถ้าเข้าเว็บไซต์ไม่ได้สามารถไปที่ธนาคารไหนได้บ้าง ก็คือออมสิน ธอส.แล้วก็กรุงไทยนะคะ เอกสารที่เตรียมที่ต้องเตรียมเดี๋ยวอุ๋ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจค่อยไปอ่านรายละเอียดข้างล่างลิงก์นะคะ แล้วก็วันนี้มีข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหมือนมันเป็นเหตุสุดวิสัยของทางธนาคารนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ ใครเจอบ้างอย่างอุ๋ยมีบัญชีของธนาคารกรุงเทพ แล้วก็มีแอปบัวหลวง iBanking อยู่ผ่านมือถือ แล้วทีเนี้ยวันนี้ทั้งวันน่ะลูกค้าโอนเข้าบัญชีอุ๋ยไม่ได้ แล้วอุ๋ยไม่สามารถเข้าแอปพลิเคชันของเขาได้เลย คือ รับเงินโอนก็ไม่ได้ เราจะโอนเงินออกก็ไม่ได้ โทรไป call center ก็ไม่ติดนะคะ สายหลุดตลอดเลย แล้วก็มีเพื่อนอุ๋ยอ่ะทักมาบอกอุ๋ยว่าไปเบิกเงินหน้าเคาน์เตอร์ก็เบิกไม่ได้นะคะ อันนี้มันเป็นปัญหาที่แบบเพิ่งเคยเจอแล้วก็เพิ่งเคยเกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้ อุ๋ยก็เลยอยากแบบแนะนำเพื่อนๆที่ใครมี บัญชีธนาคาร ATM หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แค่บัญชีเดียวก็คือเป็นของธนาคารกรุงเทพแค่บัญชีเดียว อุ๋ยแนะนำว่าช่วงนี้ให้กดเงินสดออกมาติดตัวไว้บ้าง spare ใส่กระเป๋าไว้บ้างเผื่อฉุกเฉินนะคะ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อยากให้เตรียมตัวกันไว้บ้างก็ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนมีสตินะคะแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือการติดตามผลการพักชำระหนี้ของอุ๋ยนะคะ วันนี้อุ๋ยก็โทรไปว่าจะติดตามผล แต่ก็โทรไม่ติด ซึ่งว่ารอบนี้เป็นรอบที่โทรยากมาก โทรไม่ติดสายหลุดตลอดเลย ซึ่งก็คิดว่าทางธนาคารระบบน่าจะ error น่าจะล่มกันนะคะ แต่ก็ยังไงก็อุ๋ยก็จะแบบพยายามติดตามผลเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเหมือนเพื่อนๆเข้ามาดูแล้ว อุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ เผื่อรอบหน้าเดี๋ยวอุ๋ยจะมาทำคลิปที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็มาแชร์กัน แล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมติดขัดมีปัญหาอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เรามาช่วยกัน บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ